สวัสดีครับคำปอย100 เรื่องมวยไทย EP ที่ 731 คลิปนี้พบกับได้2นับเหลือ 26 วิระฆังช่วย โชคนำทรัพย์ ส.ธนเพชรปะทะกับริทธี มานอย นักชกชาวกัมพูชา เรื่องราวก็เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 23 มีนาคม 2568 หรือ 2025 ในศึกแชมเปี้ยนกุนขแมร์ปะทะมวยไทย กติกากุนขแมร์ที่ประเทศกัมพูชา ชกกันในพิกัดน้ำหนัก 67 กิโลกรัมกำหนด 5 ยก ยกละ 3 นาทีพัก 2 เพื่อไม่เสียเวลาหาความรำคาญกับผมคำปอยฝอยไปบนไปแบบภาษาไทย สอดแทรกด้วยไทยสารเป็นครั้งคราวพร้อมสาระและไร้สาระเชิญสลาลา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เอา มาก็ไม่ไหว้ครูไหว้คานกันแล้วก็มาอย่างนี้ก็ไปอย่างนี้แหละครับท่านผู้ชม ยกแรกแหกหมานไปเลยกางเกงแดงเหมือนเคยเป็นมวยเจ้าภาพ <laughs> เขาละฤทธี มานอย นักชกแม่ดาวรุ่งดวงใหม่ของกัมพูชาว่าอย่างนั้นกุนขแมร์ปั้นมากับมือ ยังไงอายุ 26 ปีน้ำหนัก 67 กิโลกรัม สูง 165 เซนติเมตรชกมา 87 ครั้งชนะ 55 แพ้ 30 แล้วมวยไทยของเราโชคนำทรัพย์ ส.ธนเพชร อายุ 20 ปี น้ำหนัก 67 กิโลกรัม สูง 168 เซนติเมตรชกมา 62 ครั้งชนะ 47 แพ้ 13 เป็นยังไงกางเกงน้ำเงินนี่แหละครับมวยไทย โอ้ยดอกนั้น แม่ถือว่า มวยสร้างของเขมรเลยนะเนี่ย ผ่านมาเยอะแต่ผ่านระดับมวยในประเทศของตัวเองไว้อย่างนั้นเนี่ย ไฟนี้บอกว่าฝีไม้ลายมือดีขึ้น ทำไงดี ดีขึ้นก็หามวยไทยมา หน้าตาอ่อนหน่อยอายุก็ยังไม่เท่าไหร่ เอามาไต่ลำดับ คือสร้างบารมีให้ตัวเองต้องเอามวยไทยมา ถ้าต่อย กับนักชก ในประเทศเดียวกันมันจะไม่รุ่ง เพิ่มดีกรีก็ต้องเอานักชกไทยนี่เป็นไฟแรกที่เจอนักชกไทย เพิ่มมาดีกรี อัปเดตตัวเองว่าอย่างนั้นเหรอ เลื่อนชั้นเลื่อนชั้น ยังไงต่อ มาดูกรรมการจะบังไหมล่ะ ก็ยังว่าโอ้ดอกนี้มอนยันหลักอันนี้โชคนำทรัพย์ยันมาหน่อย ริทธีเราไม่อ่านเอามาหน่อย เพราะว่าเสียงภาคเขาบอกว่ามาหน่อย อย่าให้เพี้ยนนะก็แล้วกันนะมาหน่อยเนี่ย <laughs> โอ้ย จะบอกว่าจระเข้ฟาดหางก็ไม่ใช่ มี ถีบกลับหลังด้วย ยังไงขยับเข้าหา มวยสร้างมวยสร้างดูซิว่าสร้างหนี้หรือสร้างสินหรือสร้างเงินสร้างทอง ผมยังเจอ FC นะ บางคนก็ว่าอย่ากระพริบตา คุณคำปอยใช้ฟุ่มเฟือยมากเลย โอ้โห ล้มทั้งยืนครับท่านผู้ชม ดอกนี้อ้าวหมดยก แรกอ้าวขึ้นยกสองไม่มีให้น้ำครับ ไปเร็วมาเร็ว ถูกใจไวโกโอ้ย คุณคำปอยคำว่าอย่ากระพริบตานี่อย่าใช้บ่อยนัก เห็นแทบทุกคู่นี่อย่างนี้ก็มาติชมกัน ดีจัง <laughs> อ้าวผมจะไม่พูดแล้วอย่ากระพริบตาในช่วงไหนที่มันถึงจุดไคลแม็กซ์ผมบอกว่าเบิกตาหรือแหกตาดีเนี่ย <laughs> เบิกตาให้กว้าง อย่า เอายังไงดี แม่ถ้าเราบอกว่าอย่ากระพริบตาก็หมายถึง ในยกนั้นๆอาจจะมีอะไรดีๆถ้าพลาดหลับตาไปหรือเข้าห้องน้ำห้องส้วมไปก็อาจจะพลาดในช็อตเด็ดๆว่าอย่างนั้นโอ้โหกรรมการยืนเที่ยงที่รี่ ยังไงขยับเข้าหามวยหุ่นหน่วยก้านนี่แม่หน้าตาดีด้วยนะเนี่ย พี่เหม็นคนนี้นะ หน้าตาดีหุ่นดีผิวพรรณดี ถ้าจะบอกว่าเป็นเหมือนมวยสยามหรือเซียมของเรานี่ก็คงไม่ ปฏิเสธเลยนะเนี่ยกางเกงแดงเนี่ย หน้าตาดีมีหน้าเป็นดาวรุ่งเขมรอยากจะมาวัดดวงกับคนไทยแต่ผมจั่วหัวไว้นี่สิ ได้สองนับเหลือ26วิระฆังช่วย คุณพระระฆังช่วยมันเกิดอะไรขึ้นยังไงยังไงโอ้โห โชคนำทรัพย์ว่ายังไง มาหน่อยสอยไปหลายหมัดโอ้ยทีไปสิ มา ขยับเข้าหาในฐานะมวยเจ้าถิ่น มวยดังแห่งกัมพูชานะตอนนั้นว่าอย่างนั้นโอ้โหบ้องหูเป๋ <laughs> ขาเป๋เลยเมื่อกี้โดนบ้องหูอีกทีหนึ่ง ขี้หูเต้นระบำไปครั้งหนึ่งละอ่ะขยับเข้าหานี่ ดูดีเทค โอ้โหเราก็ไม่อยากจะ พากอีกแล้วเนี่ยครับท่านผู้ชม ผ้าเกียรติเอยแองเกิลเอยเนี่ยก็ใส่มาเต็มสูตรอะแต่คนไทยไม่ให้ใส่มันยังไงเนี่ยยังคาใจหลายหลายคลิปแล้วที่ผม ตั้งข้อสังเกตเนี่ยมันเป็นข้อห้ามของเขาหรือเปล่า เพราะศิลปะพวกนี้ในการแต่งตัว ครบองค์ทรงเครื่องนี่มันน่าจะเป็นไทยมากกว่านั่นแน่เห็นไหม ลอกทุกอย่างเคลมทุกอย่าง แม้แต่การแต่งกายยังไม่พอยังดึงหัวกางเกงลง ขากางเกงขึ้นค่อยดูกันแล้วกัน มีเหมือนคนไทยอ่ะมวยไทยชอบ ดึงหัวกางเกงลง แล้วก็พับหัวกางเกงขึ้น ขากางเกงขึ้นยังไง ยังไงยังไง เอาสิเอาสิจะเอาทุกอย่างเลยเหรอเอาหมดยกอีกแล้วเอายก3ต่อ ข้อพิพาทเรายังมีปัญหากันอยู่นี่ที่ชายแดนนี่ เราอินซะเหลือเกิน เราไม่เอามวยเอากีฬานี่แหละเข้าฟาดฟันกัน ในฐานะที่แม่โดนกับดักระเบิดของเรา เราโดนมาอีกแล้ววันก่อนนั้นน่ะเอ้าจับขาได้ ยังไงเดินก็หาเอาทางโน้นไม่ได้เราเอาทางนี้เคลียร์กันไปครับพี่น้อง <laughs> คุณคำปอยอย่าใส่อารมณ์เยอะ อ้าว ขยับเข้าหา เตะล้างอายเตะล้างนี่แม่กันจอมพลังกำลังเอา น้ำวิตามินไปให้แต่ไม่กล้ามารถน้ำวิตามินนี่14 คันครับท่านผู้ชม <laughs> จะไปฝากพี่น้องชายแดนแถวเขมรเอาไปรดผักรดคนได้ก็ดีว่าอย่างนั้นเอายังไง พอเราไปแล้วไม่ยอมมาเลยเรียกร้องกันเหลือเกิน กันจอมพลังจัดให้ ยังไม่พอ นำโชคนำชัยโชคนำทรัพย์โอ้โหไม่นับไม่นับก็ไม่นับ นี่ยกที่3แล้ว มีอะไรจะเกิดขึ้นไหมมีช็อตเด็ดๆให้ดูไหม คุณคำปอย บอก ตอนนี้บอกว่าอยากกระพริบตาพูดไม่ได้แล้วแฟนมวยติงมาเขาบอกว่ารำคาญ <laughs> เอาผมบอกไม่บอกก็ได้ ยกนี้มีอะไรดีๆไหมเนี่ยปักปักเข้าไปเดินเข้าหาบ้องหู ดูซิดูซิเสียงพี่เลี้ยงบอกว่าให้เตะขาเนี่ยเตะขาไปเลย ยังไงพวกเราก็เชียร์ไว้ให้เตะขาด้วยไหม เพราะว่าจุดบ่อน้ำมัน ยางไม่ค่อยดี ใช้ยางเบอร์2ยางไอ้เขาเรียกว่ายางมือสองหรือยางเปอร์เซ็นต์ ยางเปอร์เซ็นต์เป็นยังไงเตะไปแล้วนั่นน่ะเห็นไหม ขาอ่อนขาแอนไปแล้ว อย่าพอหาเราเดินหน้าฆ่าอย่างเดียว ไม่ถอย นั่นเห็นไหม <laughs> ยางเปอร์เซ็นต์ <laughs> ล่มลงป่องงองโอ้ยท่าทางเหมือนจะไปขึ้นนะเนี่ย สี่แล้วโอ้ยเข่ามุมเข่ามุมมักลาห้า หก เจ็ด แปดเอาบ่ได้เนี่ยโตเอาบ่เนี่ยตับซ่าด้วยแล้วเนี่ย <laughs> เอาก็เอา ชกต่อ ยังไง โอ้ยลงอีกแล้ว ยังไงยังไง ดูซิว่าเหลือ26 วิทำไมกรรมการที่อยู่ด้านล่างทั้งตีละครั้งอ่ะเอาสิเอาสิเอาละได้2นับแล้วยก3อ่ะ ยังไงต่อชกต่อเร็ว ยังเหลืออยู่เวลายังพอมีได้ อีกทีเดียวนั่นโอ้ยเห็นไหม ยกที่4เนี่ยเป็นที่มาของคำว่า26 วินาทีจะหมดยกแต่ระฆังมันดังขึ้นก่อนอ่ะหมายถึงอะไรครับท่านผู้ชม เอาสิเอาสิเดินเข้าหาฆ่ามันอย่างเดียวซะแล้วยังไง ยก3เก็บไม่ได้ได้2นับแล้วเกิดพกความแค้นเข้าไปแล้วเตะขาเตะขาพี่เลี้ยงบอกให้เตะขา ยังไง โอ้ยล้มกองเอาเนาะเกือบว่าเขาเสียบลงไปอีกนะเนี่ย ยังดีอยู่ อ่ะ เดินหน้าเราฆ่าอย่างเดียว เป็นยังไงฆ่าพูดไม่ได้ครับโอ้ยอีกแล้ว ไหวไหมลูกไหวไหม โอ้กรรมการนับไป โอ้โห หายใจหน่อย เอาสู้ต่อ ดูซิว่า บางครั้งด้วย ความพิจารณาญาณของกรรมการเหมือนกันนะเนี่ย วิจารณญาณว่านักมวยจะเสียมวยไหมจะบาดเจ็บแบบเรื้อรังก็ต้องดูสถานการณ์ด้วยโอ้ยดอกนี้ ไม่นับอ้าวต่ออ้าวได้ละหนึ่งนับยังไงพี่เลี้ยงก็บอกว่าเตะขาเตะขาเตะขา ยังไม่ค่อยดี ล้มด้วยกัน เอายังไงต่อมา ใจสู้จริงๆ เด็กคนนี้ใจสู้ สมกับหน้าตาหน่อยผิวเนียนด้วยเอาสิ หน้าตาดีดูซิว่าใจบึกแค่ไหนเอาเข้าไปปากเข้าไปปากเข้าไปกรรมการทนดูไม่ไหว ยกนี้ได้2นับก็พอแล้วล่ะพอแล้วพอแล้ว อยู่ไปก็เจ็บตัวเอาเรียบร้อย
ขอขอบคุณจากคำปอยร้อยเรื่องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับรวยรวยเฮงเฮงแบบไร้ขีดจำกัดสวัสดีครับ